ไม่รีบมาของหมดแล้วนะครับ นี่ครับลูกค้ามาจัดไปอีกชุดหนึ่งแล้ว เป็นหมู่เก้าหน้าเก้าขาตรงครับ จากปกติ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ตอนนี้หน้าร้านจัดอยู่ เก้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เดี๋ยวพี่กำลังจะยก พวกพี่ๆกำลังจะยกขึ้นให้ลูกค้าครับ เตรียมแพ็คห่อจะขึ้นรถให้ลูกค้าไปเลย อ่าพี่อาเชิญเลยพี่ ลุยเลยพี่ พี่บุ๊กขนเลย เอาขึ้นรถได้เลยครับ นี่ครับพี่ๆพนักงานเตรียมนำออกไปแพ็คห่อนะครับ แล้วก็เตรียมจัดยกขึ้นรถให้กับลูกค้าครับ อันนี้ลูกค้าจะเอาไปไว้ใช้ที่โคราชเลยครับ ขอบคุณมากๆเลย ไหนๆก็ไหนๆครับทำตัวให้เกิดประโยชน์นิดนึงนะครับ ช่วยพวกพี่ๆเขานิดนึงครับนี่เลย นี่ครับกำลังเตรียมขึ้นให้ลูกค้าแพ็คห่อเรียบร้อย ชุดโต๊ะหมู่บูชาขนาดเก้าหน้าเก้านิ้วฐานกว้างขาตรงแบบนี้ลูกค้า modern modern แบบนี้เลยพี่พนักงานแพ็คห่อเรียบร้อยลูกค้าจัดเตรียมนำไปบูชาที่โคราชเลยครับผมนี่ลูกค้ามารับไปเองขอบพระคุณมากๆเลยท่านใดสนใจติดต่อสอบถามที่ร้านมาได้เลยนะครับปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยาโทรศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ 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 หก หก สี่ เก้าครับ